ามเจ๊าเจ๊าเจ้า 6 โมงป๋ายแล้วเจ้า 42 นาทีแล้วเจ้า แสงก่ำลังเลื่อๆ ตางวันออก <laughs> นี่ก็หมดไปหลาย หลายรุ่นแล้วเจ้า ตื่นแต่เจ๊าแล้วเจ้า ตี 4 ป๋ายแล้ว <laughs> ดีนะ สั่งหลัวไม้ลำไยไอ้นิดไว้ เดี๋ยวถ้าเหลือถุงสุดท้ายแล้วจะโทรสั่งต่อเจ้า ยังเหลือหำหลายถุงอยู่ เหลือหำสามถุง <laughs> กิจกรรมของคนเฒ่า <laughs> วันนี้หนาวแก่เนาะเจ้า ได้ผ้าคลุม ผ้าเช็ดตั๋ว สั่งมาทันหนาวพอดี สั่งมาสองผืน น้องสาวไปผืนนึ่ง นี่ก๊าขาหมู <laughs> เปิ้นจะได้เอาคลุมยามหนาว โอเคเจ้า สวัสดีเจ้า